palestine อิสราเอลนะก่อนหน้านี้มันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวกับคนไทยแต่ อาจจะมีเริ่มมีมาบ้างช่วง 3-4 ปีหลังที่พอมีเกิดเหตุ ความรุนแรงขึ้นในอิสราเอลก็จะมีข่าวในประเทศไทยบ้างเพราะว่าเริ่มมีแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบนะจาก เรื่องของระเบิดบ้างเรื่องที่บาดเจ็บมันก็เลยทำให้คนไทย เห็นข่าวแล้วบอกอ้าวมีคนไทยไปอยู่ที่อิสราเอลไปทำงานเป็นแรงงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ย นะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ สู้รบนะคะหรือเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่าง palestine อิสราเอลมันเลยทำให้ เรื่องนี้เริ่มเป็นที่รู้จักขึ้นในแวดวงวิชาการก็มีการจัดเวทีให้ความรู้ก็เริ่มมีอะไรหลายอย่างที่ให้คนได้รู้จัก palestine หรือกับอิสราเอลหรือยิวที่มันเป็นปัญหากันอะไรบ้างแต่มันก็ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายหรือว่าเป็นที่รับรู้ของสังคม เหตุการณ์เมื่อ7 ตุลานะคะมันทำให้ คนไทยหันมาสนใจข่าวนี้เพราะว่าแน่นอนสิ่งแรกที่คนไทยได้รับข่าวอ้าวมีคนไทยเสียชีวิตนะคะบาดเจ็บจากเหตุการณ์เข้ามาบุกโจมตีของ palestine ข่าวที่เราเห็นเรารับทราบแน่นอนมันมาจากข่าวต่างประเทศหรือข่าวอะไรต่างๆที่คนไทยเราได้รับข่าวมาหรือแม้กระทั่งจากพี่น้องคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลแล้วก็ แจ้งข่าวมาเรานักข่าวในเมืองไทยเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคือโอเคเราก็ต้องติดตามนะอยากรู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วต่อมาถึงจะอ๋อเป็นที่รับทราบว่าโอ้มีคนไทยเราเกือบ 30,000 คนเลยไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลแล้วก็เหตุโจมตีครั้งนี้น่าจะบาดเจ็บแล้วพอเวลาต่อมา มีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกันอีกก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าสถานการณ์นี้มัน รุนแรงนะคะแล้วก็กระทบกับคนไทย ถามว่าในแง่ของความเป็นสื่อ ข่าวชิ้นนี้ข่าวเรื่องอิสราเอลกับ palestine เนี่ยเป็นงานที่ยากงานหนึ่งเหมือนกันกับคนทำงานเพราะอะไรคะนักข่าวอื่นๆอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายหรือยากสำหรับข่าวนี้เพราะว่าบางทีสื่อเนี่ยก็จะทำข่าวตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหละ หรือการให้ข่าวของหน่วยงานต่างๆใช่ไหมคะรัฐบาลอิสราเอลว่าอย่างหนึ่งนะคะทางรัฐบาลไทยก็แถลงนะต้องการข้อมูลที่ทางการหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนไทยที่ให้สัมภาษณ์แต่ว่าอย่างที่ของแยมรู้สึกเพราะว่าเรา อาจจะทำงานคุ้นเคยกับเรื่องของ การชาว palestine มาก่อนเราทำงานกับพี่น้องมุสลิมเรื่องของผู้ลี้ภัยทำงานเกี่ยวกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราจะมองเห็นอีกมิติหนึ่งว่าเรามองว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับคนไทยในอิสราเอลแล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกันโดยกลุ่มฮามาสมันอาจจะนำมา ซึ่งสงครามข่าวสารแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา ที่รับรู้เลยเวลานั้นแล้วก็เป็นห่วงทันทีกับข่าวนี้ก็คือว่ามันจะนำมาซึ่งการเกลียดกลัวมุสลิมเกลียดกลัวอิสลามมันจะนำมาซึ่งความเกลียดชังทางศาสนาอีกแน่นอนนะคะเพราะอะไร คนไทยที่ไปทำงานเลยอันนี้พูดในตามข้อเท็จจริงนะคะว่าเป็นพี่น้องอีสานเป็นพี่น้องทางภาคเหนือเป็นพี่น้องที่นับถือศาสนาพุทธไปทำงานในอิสราเอลก็มีข่าวว่าคนอิสราเอลเอาคนไทยไปทำงานเพื่อเป็น buffer นะคะสำหรับในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งอาจจะคล้ายๆแบบเป็นกันชนนะในเรื่องนี้ด้วยนะมีข่าวว่าฮามาสเอาคนไทยจับเป็นตัวประกันก็เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อยากให้คนไทยไปทำงานกับ ยิวหรือว่าอิสราเอลมันมีแต่ชุดข่าวสารแบบนี้ออกมาเราเห็นทันทีเลยว่านี่แหละ คือสิ่งที่ มันจะได้รับผลกระทบแล้ว ตามมาแล้วก็ในทางการสื่อสารเนี่ย สิ่งที่เราเข้าใจเรื่องนี้เราถึงพยายามที่จะหา คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาพูดเพื่อไม่ให้เกิด ความรู้สึกหรือสังคมเกิดอารมณ์ร่วมนะคะนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำไมต้องไปอิสราเอล นะคะที่ตัดสินใจเดินทางไปทำข่าวเรื่องคนไทยในที่ทำงานในอิสราเอลเพราะมองเห็นว่าถ้าให้ข่าวสารมันถูกรับรู้ไปในทางเดียวหรือจากหน่วยงานเพียงอย่างเดียวมันจะถูกชักจูงไปในทิศทางที่เราอาจจะเคยคุ้นชินกับ I.O. ในแต่ละฝ่ายแหละนะคะซึ่งที่ผ่านมาแน่นอนข่าวสารที่มันถูกควบคุมโดยรัฐเนี่ยมันจะถูกกำหนดทิศทางไปโดยรัฐซึ่งเชื่อไหมคะว่านักข่าวที่ทำข่าวในประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องรอข่าวจากกระทรวงการต่างประเทศจะสัมภาษณ์แรงงานนู่นนี่นั่นก็ต้องใช้ช่องทางส่วนตัวในการสัมภาษณ์แม้กระทั่งเราไปที่ อิสราเอลเราได้เจอกับแรงงานไทยมันก็ ด้วยความที่เราไปอย่างอิสระนะเราก็เลยมีโอกาสที่ได้คุยกับแรงงานไทยได้หลากหลายก็ได้พบข้อมูลในข้อเท็จจริงบางอย่างที่มันไม่เหมือนกับข่าวในประเทศไทยที่ข่าวประเทศไทยบอกโอฮามาสเจาะจงเลยที่จะจับเอานี่ไทยแลนด์ไทยแลนด์แล้วก็จับไปจริงๆไม่ใช่เราก็ไปเจอเพื่อนหรือแรงงานที่ ทำงานอยู่ในคีบูธหรือในพื้นที่นั้นเขาก็บอกว่ามันไม่ได้มีการมาเจาะจงหรือมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนแรงงานหรือที่อยู่ในเหตุการณ์นะเขาก็จะมีข้อชุดความจริงอีกแบบหนึ่งดังนั้นที่อาจารย์ไพโรจน์ถามว่าสื่อมีบทบาทอย่างไรนะต่อสถานเรื่องราวเกี่ยวโดยเฉพาะ ความขัดแย้งนะคะทางด้าน สงครามนะคะที่ทำให้เกิดผลกระทบนะคะอย่างเช่นกรณี palestine อิสราเอลก็ยืนยันว่าสื่อมีความสำคัญมากที่จะสร้างความเข้าใจแล้วก็ นำข่าวสารน่ะที่มันเป็นข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายแล้วค่ะเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่ชาวยิวหรืออิสราเอลพูดเนี่ยเป็นจริงเท็จแค่ไหนหรือสิ่งที่ palestine หรือชาวฮามาสพูดอะไรยังไงแต่เรามีหน้าที่ในการที่จะให้ข้อเท็จจริงให้มันครบทุกด้านนะคะแล้วก็หาฝ่ายที่เกี่ยวข้องนักวิชาการเปิดพื้นที่วงในการพูดคุยแม้กระทั่งในรัฐสภาก็กลายเป็นหนึ่งพื้นที่ที่จะสื่อสารเรื่องเหล่านี้เพราะว่ามันถูกนำไปพูดในรัฐสภาหรือนำไปสู่การแก้ไขปัญหา สิ่งที่เราเจอณเวลานี้ก็คือว่า เชื่อไหมคะณวันที่เราคุยกันอยู่ตอนจริงตอนนี้จริงๆแยมก็อาจอยากจะไปเหมือนกันนะวันที่เราก็รอวันที่ตัวประกันได้รับการปล่อยตัวนะ ว่าเอ้ยมันก็ต้องเป็นข่าวที่น่าสนใจตอนที่เขามีการปล่อย4คนแรกที่เป็นคนอเมริกันแล้วก็คนอิสราเอลตอนนั้นอยู่ที่เทลอาวีฟแต่เชื่อไหมคะว่า มันเกิดปัญหาก็คือว่าพอมีการคลิปในการปล่อยตัวประกันออกมาใช่ไหมคะแล้วมีตัวประกันที่เป็นคุณยาย2คนชาวอิสราเอลเขาออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็พูดถึงแบบ เนี่ย พูดขอบคุณฮามาสนะพูดขอบคุณอะไรต่างๆแล้วพอดีวันนั้นเราเดินทางไปตรงชายแดนกาซาเราเลยไม่ได้ไปทำข่าวที่นั่นที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองนะ พออีกวันหนึ่งเราเดินทางไปก็พบว่าเขามีการปิดกั้นไม่ให้ตัวประกันออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแล้วเพราะสิ่งที่พูดหรือสื่อสารออกไปทั่วโลกเนี่ยมันกลับกลายเป็นภาพที่ทำให้ ฮามาสนะคะดูเป็นคนดีดูแบบว่าดีหรือปฏิบัติต่ออันนี้ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ถูกตรงใจกับสิ่งที่อยากให้มีการนำเสนออ่ะเราก็พูดตามตรงว่าทุกรัฐบาลนะคะทุกอำนาจรัฐเนี่ยเขาก็ต้องอยากจะให้กำหนดทิศทางการสื่อสารที่เป็นประโยชน์กับตัวเองก็แบบกลายเป็นว่า ตัวประกันเหล่านั้นก็ถูกตัดขาดการสื่อสารไปนะทั้งที่จริงๆแล้วพวกเขาก็ควรจะมีอิสระในการที่จะพูดในข้อเท็จจริงหรือความจริงซึ่งสถานการณ์นี้มันกำลังเกิดกับตัวประกันคนไทยนะที่ ได้รับการปล่อยตัวออกมานะคะเรื่องของการให้ข่าวการอะไรต่างๆเนี่ยก็ จะเราก็จะไม่เห็นการออกมาพูดนะคะของตัวประกันเลยแม้ทั้งข่าวที่กระทรวงการต่างประเทศส่งมาในประเทศไทยก็มีแต่ภาพนิ่งไม่มีคลิปข่าวนะคะซึ่งเราก็สอบถามไปเขาบอกต้องมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องระมัดระวังนี่ค่ะคือปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นคือการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการที่จะพูดตัวประกันชาวไทยหรือตัวประกันทุกคนเขามีสิทธิ์ในการที่จะพูดในข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราเป็นห่วงคือตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าการเดินทางไปของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านปานปรีซึ่งตอนนี้น่าจะถึงที่เทลอาวีฟแล้วนะคะแล้วก็มีกำหนดการที่จะไปพบ ทางด้านของตัวประกันคนไทยที่ในโรงพยาบาลเราก็ไม่รู้ว่า ทิศทางในการกำหนดข่าวสารจากรัฐเนี่ยหลังจากนี้กรณีตัวประกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าพวกเขาจะมีโอกาสจะได้พูดอะไรแค่ไหนนี่ขนาดวันแรกที่ได้ปล่อยตัวมาเนี่ยฮะ reporter สัมภาษณ์ญาติของ ตัวประกันคนหนึ่งเขาก็พูดนะบอกโอ้เขาได้วิดีโอคอลคุยกับน้องตัวประกันว่าต้องขอบคุณเลยเขาไม่ได้ทรมานอะไรเลยฮามาสไม่ทรมานให้กินดีๆอยู่ดีนู่นนี่นั่นเชื่อไหมคะว่า ต่อมาก็มีแถลงการจากทางกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าให้สื่อมวลชนระมัดระวังในการสัมภาษณ์ญาติของตัวประกัน เราฟังแล้วเราก็อึ้งโอ้โหนี่ ห้ามได้กันถึงกระทั่งแบบว่าให้สื่อห้ามสัมภาษณ์ญาติเหรอเรื่องเราก็เป็นห่วงมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะเพิ่มเติมนิดนึงเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆหลังที่7ตุลาเห็นไหมคะในประเทศไทยเราแทบจะไม่มีการ ข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวตัวประกันออกมาเลยอย่าไปที่อิสราเอลคนอิสราเอลแม้กระทั่งโอเคก่อนนี้เขาอาจจะต่อต้านฮามาสหรือต่อต้าน palestine แต่กรณีการจับตัวประกันคราวนี้มันเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนอิสราเอลที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาล และอิสราเอลเนี่ยจริงจังกับการ เรียกร้องในการปล่อยตัวประกันไม่เฉพาะแค่คนอิสราเอลแต่หมายถึงว่าคนไทยหรือคนต่างชาติด้วยเขามีการทำแคมเปญ Bring Them Home Now มีการ จัดชุมนุมประท้วงในการเรียกร้องรัฐบาลเลยนะคะคือเรียกร้องรัฐบาลเลยว่ารัฐบาลต้องหยุดยิงนะคะหรือต้องหาแนวทางในการปล่อยตัวประกันออกมาก่อนแต่ในประเทศไทยกลับไม่มีการให้ความสำคัญเรื่องนี้แน่นอนรัฐบาลไทยสถานะทางการทูตเนี่ยคุณอาจจะเคยให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะว่า ท่าทีทางการทูตของรัฐบาลต่อกรณี palestine อิสราเอลมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มี feedback กลับมาต่อรัฐบาลในอนาคตได้ถ้าหากว่ารัฐบาลยังเดินแนวทางทางการทูตแบบนี้นะคะเพราะว่าเราก็เห็นจากหลายสิ่งหลายอย่างในการสื่อสารที่เข้าใจแหละว่าต้องรักษาความสัมพันธ์กับทางอิสราเอลหรือเคสนี้ก็ ดีว่าใช้ความสัมพันธ์ทางสายมุสลิมในการที่จะประสานในเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกันแล้วก็ต่อมาเปลี่ยนท่าทีที่ไปพบกับทางประเทศที่เกี่ยวเนื่องกับการช่วยเหลือตัวประกันและเรากำลังมองว่าการดำเนินการทางการทูตของรัฐบาลรวมถึงการกำหนดทิศทางการสื่อสารรัฐบาลที่อาจจะผิดที่ผิดทางมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เพราะอย่าลืมว่าในประเทศไทยเรามีพี่น้องมุสลิมเรามีพี่น้อง ที่อยู่ต่างศาสนาแน่นอนคนไทยเราได้รับผลกระทบจากการกระทำ ที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนี่แหละแต่การกำหนดทิศทางข่าวสารที่จะนำไปสู่ความเกลียดชังนะคะหรือความไม่เข้าใจที่มันจะสร้างความขัดแย้งต่อไปในอนาคตเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบ แล้วคนไทยเราจากที่ไม่ใช่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งตอนนี้เราเป็นเหยื่อของความขัดแย้งและในอนาคตเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งก็ได้ค่ะ กลัวมากที่สุดเลยนะคะคือไม่ได้ถึงว่าไม่ใช่ว่าคือไม่อยากให้เกิดเนี่ยสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดมากที่สุดนะคะต่อกรณี ข่าวคนไทยนะคะในอิสราเอลนะคะโดยเฉพาะเรื่องของตัวประกันคนไทยคือไม่อยากเห็นตัวประกันคนไทยต้องกลายเป็นตัวประกันซ้ำสอง ในความหมายนี้หมายความว่าเรากำลังเห็นสัญญาณของการปิดกั้น การพูด หรือการแสดงความคิดเห็นจากสิ่งที่เขาอาจจะได้รับรู้หรือรู้สึกมาซึ่งเราก็เชื่อว่าก็น่าจะมีกระบวนการในการให้ข่าวสารน่ะจากทางรัฐแหละจากสิ่งที่ได้พูดไว้ในช่วงต้นน่ะนะคะ ก็เลยเพราะตัวเองก็รับรู้ได้ว่าเราเองยังถูกปิดกั้นที่จะไม่ให้มีการสัมภาษณ์ตัวประกันหรือการสัมภาษณ์ครอบครัวเนี่ยจะถูกกำหนดทิศทางหลังจากนี้ว่าควรจะให้สัมภาษณ์ในแง่มุมไหนหรือเรื่องอะไรซึ่งเราพอจะคาดเดาได้ แล้วก็เลยเป็นห่วงตรงนี้ค่ะว่าการปิดกั้น ข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นข้อเท็จจริงหรือการไปปิดกั้นเสรีภาพในการที่จะพูดของ คนที่เขาได้รับผลกระทบมันอาจจะกลายเป็นการทำให้ พวกเขาก็ตกเหมือนกับถูกเป็นตัวประกันซ้ำสองเพราะไม่สามารถพูดในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงได้อาจจะด้วยความที่รัฐต้องระมัดระวังในแง่ของความสัมพันธ์ทางการทูตหรือระมัดระวังอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องการพูดไปแล้วจะได้ผลอ้างว่าอาจจะได้ผลกระทบกับตัวคนไทยที่จะไปทำงานในอิสราเอลในอนาคตหรือเปล่าหรือความสัมพันธ์ของรัฐบาลนะคะในระดับ ที่มาใช้ การสื่อสารตรงนี้ค่ะ มากำหนดทิศทางว่ามันควรที่จะสื่อสารออกไปในรูปแบบไหนซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เรามองแล้วก็คาดการณ์ว่ามันน่าเป็นห่วงนะถ้าถามมุนแล้วก็แล้วอย่างสื่ออย่างเราที่จะทำอะไรเราก็แน่นอน ตัวพี่ตัวดิฉันเองจริงๆ ถ้าปกติแล้วก็น่าจะต้องไปอยู่ที่อิสราเอลแหละเวลานี้เพราะปล่อยตัวประกันการทำข่าวที่โอ้โหรองนายกหรือไปรับเนี่ยที่นู่นเนี่ยมันน่าที่จะได้ข่าวอะไรที่น่าสนใจน่าจะแต่เรามองเห็นแล้วว่าโอกาสในการที่เราจะพูดคุยกับตัวประกันคนไทยที่รับการปล่อยตัวมาได้ให้ได้ข้อเท็จจริงที่มัน ในแบบของเราเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากที่จะได้คุยในแบบนั้นเราเลยรู้สึกว่าอ๋อความ การเดินทางไปที่จะทำข่าวที่นั่นในเวลานี้มันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร กับเรามากมาย เราคงต้องหาแนวทางอื่นในการที่จะ ทำข่าวหลังจากนี้เช่นบางทีการอยู่ที่ประเทศไทยการอยู่ที่นี่มันอาจจะทำให้เราได้แสวงหา ข้อเท็จจริงหรือได้อะไรจากข่าวนั้นจากการอยู่ในบางจุดก็ได้นะนี่คือความท้าทายมากนะคะอย่างที่บอกกลับมาว่าบทบาทของสื่อ ต่อกรณีข่าวแบบนี้ค่ะแม้ทั้งการทำข่าวผู้ลี้ภัยในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหาว่า ความเข้าใจของสังคมต่อผู้ลี้ภัยทัศนคติของ ประชาชนสังคมแม้แต่ข้าราชการเองเนี่ยแหละคืออุปสรรคสำคัญต่อการจัดการปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัยแม้ทั้งปัญหาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะก็มันก็มาจากรากฐานเดียวกันดังนั้นบทบาทของสื่อที่จะสร้างความเข้าใจต่อเรื่องพวกนี้จึงมีความสำคัญมากค่ะโดยเฉพาะเนี่ย ตอนนี้คนไทยที่ต้องไปทำงานเป็นแรงงานในประเทศอิสราเอล 30,000 กว่าคน ก่อนหน้านี้กลับมา 7,000 ถึง 8,000 คนเชื่อไหมคะในขณะที่ข่าวเงียบๆมีการเดินทางกลับไปอย่างต่อเนื่องเพราะอะไรเพราะเขาก็ไม่ได้เขาไม่ใช่คนที่อยู่ในความขัดแย้งจริงๆเขาไป แสวงหาโอกาสในการทำงานเพื่อปากท้องนะเพราะที่นั่นทำงานแล้วได้เงินได้รายได้ดีแต่รัฐบาลกำลังผลักพวกเขาไปเป็นหนึ่ง ในความขัดแย้งที่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันเหมือนกัน จริงๆเป้าหมายของกลุ่มแรกเลย ถ้าอยากจะอธิบายความเข้าใจแบบที่อาจารย์ไฟโรจน์บอกเกี่ยวกับปัญหาเรื่อง palestine อิสราเอลเราก็คงน่าจะเป็นพี่น้องแรงงานไทยเรานี่แหละ ที่จะเป็นกลุ่มสำคัญเลย ที่ถ้าหากว่าเขามีพื้นฐานความรู้ในเรื่องพวกนี้ อย่างน้อยเขาไปทำงานอยู่ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งพื้นที่สงคราม เขาจะได้รู้ว่าเขาควรที่จะ อยู่ในพื้นที่แบบไหนที่ไม่เสี่ยง หรือควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อเกิดเหตุหรือการทำงานอยู่ในสถานการณ์ที่มีการสู้รบหรือภัยสงครามแบบนี้นะคะก็ จริงๆก็ขอบคุณทางฝ่ายทาง PSC ด้วยนะคะที่ได้เหมือนเป็นองค์กรที่กล้าออกมาพูดในท่ามกลางความ หวาดกลัวหรือความขัดแย้งความไม่รู้อ่ะอย่างที่อาจารย์พระอาจารย์บอกว่ามานั่งพูดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะโดนทัวร์ลงนะคะก็ได้ว่ามา อยู่เวที palestine ซึ่งอันนั้นคือเป็นเรื่องแบบ basic ที่ชาวบ้านเขาคิดกันรู้สึกกัน แต่มันจะเป็นชนวนของความขัดแย้งหรือชนวนปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ฝากทิ้งท้ายคือว่าบทบาทของสื่อที่อาจารย์ไฟโรจน์บอกที่ตัวแยมเนี่ยมันมาจากการที่เราทำงานแบบนี้มาหลายสิบปี มันทำให้เราค้นพบได้ว่าบทบาทหน้าที่ของเราในการที่จะขับเคลื่อนข่าวมันมากกว่ารายงานข่าว แต่เราสามารถที่จะสร้างความเข้าใจกับสังคม ขับเคลื่อนสังคมได้ แล้วก็สร้างพลังในการเปลี่ยนแปลง แล้วก็กรอบในการทำงานที่ยึดมาโดยตลอดนั่นคือการเป็น Peace Media เพราะเราเป็นนักข่าวเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวเรื่องของสันติภาพ เรื่องพื้นที่ความขัดแย้งมามากมาย เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วเรามีพื้นที่ข่าวของเราเนี่ยนอกจากการรายงานข่าวแล้วเนี่ยเราอยากจะนำเสนอ ทุกแง่มุมนะของความขัดแย้งเพื่อที่จะหาทางออกไปสู่การแก้ไขปัญหาด้วย ดังนั้นก็คาดหวังว่าเวทีแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นอีกมาก ๆ ในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ.